สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับวันนี้ก็แบบสบายๆหน่อยนะครับมาในชุด กีฬา วันนี้มีเรื่องสำคัญนะครับก็ต้องรีบไลฟ์ก่อน จะได้ออกทันการ กรณีของ เว็บไซต์รัฐสภาครับ เปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชน มีเนื้อหา รวมให้นิรโทษกรรมแก่ผู้ทำผิดมาตรา 112 รวมด้วยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 12 มิถุนายนนะครับเปิดรับให้แสดงความคิดเห็น ปรากฏว่ามี จำนวนผู้โหวต 90,503 คน มีผู้ไม่เห็นด้วย 64.66% มีผู้เห็นด้วย 35.34% คือไม่เห็นด้วยในการนิรโทษกรรม 112 64.66% เห็นด้วยเพียง 35.34% นะครับจากคน 90,503 คน ก็ปรากฏว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กันในเรื่องของกลุ่มคนที่มาโหวตเนี่ยว่ามันมีพวก I.O. ไหม เพราะว่าวันสุดท้ายเนี่ยมีการเข้ามาโหวตคือปิดโหวตไปแล้วก็ยังมีคนเข้ามาโหวตอีกมาก แล้วโหวตในช่วงสุดท้ายนี่โหวตเห็นด้วยนะ ย้ำนะโหวตเห็นด้วยกับการ นิรโทษกรรม ปรากฏว่ารองอ๋องสสพิษณุโลกบ้านผมเนี่ย แกก็ สั่ง ตรวจสอบในกรณีนี้ ตรวจสอบว่ามันมี I.O. เข้ามาไหม เพราะการนิรโทษกรรมครั้งนี้จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 19 กันยายน 2549 นะครับ จนถึงปัจจุบันคือคนที่ทำผิดตั้งแต่ ปี 2549 จะได้รับนิรโทษกรรมทั้งหมดเลย กรณีนิรโทษกรรมเรื่องอะไรครับก็คดีความผิดตามประกาศและคำสั่งของคสช.นะหรือคำสั่งหัวหน้าคสช.คือถ้ามีความผิดตามนั้นก็ได้รับนิรโทษกรรม คดีพลเรือนประชาชนเนี่ยที่ดูดำเนินคดีในศาลทหาร ตามประกาศคสช.ก็ได้รับการนิรโทษกรรม คดีตามฐานความผิดมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาก็ได้รับการนิรโทษกรรม คดีฐานความผิดในพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี 2548 ก็ได้รับการนิรโทษกรรม คดีมาตามฐานความผิดในพรบออกเสียงประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญปี 2559 ก็ได้รับการนิรโทษกรรม คดีตามฐานความผิดเกี่ยวโยงกับคดีข้างต้นทั้งหมดนะครับ ได้รับการนิรโทษกรรมทั้งหมดเลย นั่นแหละครับมันมีหลายหัวข้อหลายฐานความผิดแต่หนึ่งในนั้นก็มี112ด้วย อันนี้ที่เขาถามรวมหมดเลยนะ ก็ปรากฏว่าผลออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีคนสงสัยว่ามี I.O. ไหม ที่ ไปโหวต เอาอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ารัฐสภา ทำถูกต้องไหม กรณีนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าการให้แสดงความคิดเห็นน่ะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ทั่วถึงนะ เว็บไซต์รัฐสภาเนี่ยเพราะมันมีคนแค่ 90,000 นิดหน่อยเองไม่ถึง 90,100 เราจะมาตัดสินแทน คนทั้งหมด60กว่าล้านมันไม่ได้อย่างกรณีผมก็ไม่รู้ผมไปหายหัวไปไหนผมไปอยู่มุมไหนไปอยู่หลืบไหนผมไม่รู้เลยว่ามีการโหวตเรื่องนี้ และหลายคนก็คงเหมือนผมอ่ะที่ไม่รู้อ่ะ ก็คือคนที่รู้ก็จะเป็นคนแค่กลุ่มเดียว กลุ่มใน 90,000 คนเนี่ย ทางเว็บไซต์รัฐสภาน่าจะประชาสัมพันธ์ให้เยอะกว่านี้ แล้วคนที่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้เล่นโซเชียล ตาสีตาสาชาวไร่ชาวนา ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโหวต จริงๆมันเป็นการเสี่ยงมากๆคือผลออกมาเนี่ย ก็จาก 90,000 คนเนี่ย ไม่เห็นด้วย60กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นด้วย30กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเป็นบรรทัดฐานได้ไหม ว่า คนเหล่านี้ 90,000 คนนี้พูดแทน คนทั้งประเทศมันไม่ได้ แล้วพอมันออกมาเป็นแบบนี้ พอ ข่าวออกไปทุกคนก็รู้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่เห็นด้วย กับการนิรโทษกรรม112ไม่เห็นด้วย ใช่ไหม มันไม่โอเคเท่าไหร่มันไม่แฟร์เท่าไหร่ และการที่ หมออ๋องอ่ะรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็สั่งให้ตรวจสอบเพราะหมออ๋องดูแลเว็บไซต์รัฐสภาอยู่ ก็ไม่เห็นไม่ผิดอะไรเลยแต่คนเกลียดหมออ๋องเยอะ โดยเฉพาะพวกเกลียด ด้อมส้มพวกเกลียดก้าวไกลทั้งที่หมออ๋องก็ไม่ได้อยู่ก้าวไกลแต่หมออ๋องก็คือคนของก้าวไกล ภาพก็ยังเป็นก้าวไกลอยู่ ก็มีการพูดมีการด่าทอมีการอะไรจริงๆผมก็ไม่ได้เข้าหมอข้างหมออ๋องนะเอาแต่การตรวจสอบมันก็ดีแล้วตรวจสอบก็จะได้รู้ว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย มันเป็น I.O. จริงไหมถ้ามันเป็น I.O. จริง มันก็ ใช้ไม่ได้ในเรื่องการลงประชามติหลายคนก็บอกว่าแพ้แล้วผ่าน แพ้แล้วผ่านเพราะว่าหมออ๋องไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะตอนปิดลงมติแล้วก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับพรบกับนิรโทษกรรมพรบ112บอกจะตรวจสอบตรงนี้หรือเปล่าก็เลยตรวจสอบโยงไปหมดเลยหรือเป็นการหาเรื่อง ตรวจสอบก็เหมือนที่เขาโจมตีว่าแพ้แล้วผ่าน จริงๆผมก็จะบอกหมออ๋องว่าไม่ต้องไปตรวจสอบหรอกครับตรวจสอบก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ไม่มีแล้วก็ยุ่งยากซับซ้อนกันไปใหญ่ ก็ลองเดี๋ยวลองโพลต่างๆดู ว่าเขาก็จะตรวจสอบเขาจะ ทำโพลเรื่องนี้มันไม่ใช่มาดูเว็บไซต์รัฐสภาอย่างเดียวแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้าไป อันนั้นมันนี่มันก็ไม่ได้ถูกต้องตามหลักการทำโพลอยู่แล้วมันเป็นการ สนุกสนุกเหมือนกับผมเปิดช่องเนี่ยผมก็บอกว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหม ใครเห็นด้วย ให้พิมพ์เลข1ใครไม่เห็นด้วยให้พิมพ์เลข2มันก็แค่เป็นมติในช่องของผมเท่านั้นเองมันไม่ใช่มติของคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับผม แต่สิ่งที่ผมตกใจก็คือ หมอวรงค์เดชกิจวิกรม ออกมาโจมตีออกมาพูดถึงหมออ๋องในเรื่องนี้ แล้วก็มีคำคำหนึ่งบอกว่าถ้าหมออ๋องทำอย่างนี้ ระวังนะ คนจะเรียกไอ้สัตว์ ใช้คำว่าไอ้สัตว์เลยนะ เฮ้ยทำไมว่ามันทำแค่นี้ทำไมไปเรียกเขาไอ้สัตว์ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมหมอวรงค์พูดอย่างนี้ แล้วอย่างน้อยก็ควรจะให้เกียรติรองประธานสภานะแล้วหมอวรงค์ไม่ใช่คนอย่างผม ไม่คนอย่างยูทูบเบอร์ต่างๆที่ ไม่ได้เคยไปเป็นสส ไม่เคยเป็นสส เราก็ไม่เคยเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติสสป่ะเราก็ไม่จำเป็นให้ต้องให้เกียรติคนที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าว่าเราจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่หมอวรงค์เป็นสสมา2 สมัย แต่มาพูดอย่างนี้กับหมออ๋อง ผมว่ามันไม่โอเคนะแล้วก็คนก็จะคิดว่ามีอคติส่วนตัวเพราะหมอวรงค์แพ้หมออ๋องนะ ในการเลือกตั้งสสเขต1พิษณุโลก หมอวรงค์แพ้หมออ๋องจริงๆหมอวรงค์ได้ที่3นะไม่ใช่ได้ที่2หมออ๋องได้ที่1แล้วก็สจเศรษฐา ได้ที่2แล้วก็หมอวรงค์ได้ที่3คือแพ้แบบหลุดลุ่ยแพ้แบบ กระเจิงเลยล่ะ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับอคติส่วนตัวหรือเปล่า และคำว่าไอสัตว์นี่ มันไม่ควรที่ออกจากปากหมอวรงค์แต่หมอวรงค์ไม่ได้บอกไม่ได้ หมอวรงค์ไม่ได้พูดนะ ว่าไอสัตว์หมออ๋องไม่ได้พูดนะแต่บอกว่าถ้าหมออ๋องทำอย่างนี้ระวัง คนจะ เรียกว่าไอสัตว์ <laughs> ผมว่าแบบฟังแล้วก็อนาจใจจริงๆนะครับคือการที่เราจะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวอะไรคือถ้าหมออ๋องทำผิดอะไร ฉายาแกก็มีหมออ๋องหมูกระทะมั่งหมออ๋องขี้เมาบ้าง นะ ก็ไปแซวแกไปอย่างนั้นเนี่ยแต่การที่เขาสั่งตรวจสอบมันไม่ได้ความผิดอะไรตรวจสอบดีซะอีกคือถ้ารู้ว่ามี I.O. เราก็ไม่รู้ว่า I.O. นั่น เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไง มันก็ไม่มีผลน่ะ <coughs> ใช่ป่ะ หรือถ้า ตรวจสอบได้ถึงขนาดนั้นนะ <coughs> คือ I.O. คนนี้ ไม่เห็นด้วย I.O. คนนี้เห็นด้วยเห็นด้วยแล้วดูซิว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันมีแต่ I.O. ที่ไม่เห็นด้วยเยอะมาก คือการลงความคิดเห็นครั้งนี้ มันก็ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ปรากฏว่าถ้า I.O. มันเห็นด้วย เยอะ อ่ะ ก็แสดงว่าการลงความเห็นครั้งนี้ มันก็ถูกต้องขนาดมี I.O. เห็นด้วยเยอะ ทางไม่เห็นด้วยยังชนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่จำเป็นไปเรียกหมออ๋องไอ้สัตว์หรอกครับไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจริงๆนะ คือโอเคแหละครับผมก็เข้าใจหมอวรงค์ก็ต้องการมีสื่อ มีพื้นที่ยืนของสื่อ แต่ก็บางทีก็ดังแล้ว มันไม่ได้คะแนนนะครับ หลายคนที่เป็นคนดังระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นหมอวรงค์เดชกิจวิกรมไม่ว่าจะเป็นสสเต้มงคลกิจ ก็ดังระเบิดเถิดเทิงแต่คนไม่ได้เลือกเพราะความดังไง ถ้าอย่างนั้นก็คงจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์ถล่มทลายไปละ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสดังไหมก็ดัง ก็ยังได้แค่หนึ่งคนเองไง เพราะฉะนั้นความดังมันอีกเรื่องหนึ่งความดังมันเป็นแต้มต่อแต่บางที ความดังมันอาจจะทำให้เกิดการติดลบก็ได้อย่างการเลือกสวในระดับอำเภอครั้งที่ผ่านมา มีหลายคนถามว่าทำไมผมไม่ลง สิ่งที่ผมไม่ลงผมกลัว กลัวแพ้ผมไม่อยากมีสถิติ ในการแพ้ ถามว่ามีคนรู้จักผมไหมในพิษณุโลกรู้จัก แต่รู้จักอย่างไรอ่ะ บางคนเขาเกลียดผม แล้วปรากฏว่าผมต้องไป ผ่านเข้าไปรอบแรกผ่าน รอบแรกมันผ่านอยู่แล้วล่ะ นะบางครั้งก็มันก็ผ่านอัตโนมัติเพราะว่าบางครั้ง คนที่ลงก็ไม่พอ แล้วพอรอบสองไม่ใช่รอบสองในวันนั้นนะก็จะต้องมีเลือกไขว้ ไอ้ที่เลือกไขว้ปรากฏว่า มันรู้จักผมหมดเลยแต่มันเกลียดผมหมดเลย ผมอาจจะได้0 คะแนน เมื่อผมได้0 คะแนนโอ้โห ผมก็ต้องโดนรุมกระหน่ำซ้ำเติมถ้าผมหลุดไปเป็นระดับอำเภอก็ยังพอจะยืดอกได้ ใช่ป่ะตกในระดับอำเภอก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ตกในรอบแรกก็อับอายขายขี้หน้าเขา เลยไม่กล้าลง ไม่กล้าลงเอาจริงๆนะ ก็กรณีนี้เหมือนกัน บางคนไม่มีใครรู้จัก ไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรเลย แต่เขาเห็นหุ่นหน่วยก้านเห็นประวัติอะไรเขาก็เลือกก็ได้ผ่านเขาไปรอบในระดับอำเภอ ทีมงานผมลูกน้องผมรุ่นน้องไม่ใช่ลูกน้องหลายคนก็ไปในระดับอำเภอก็เตรียมที่จะไปเลือกวันที่16ในระดับจังหวัดอีกทีหนึ่ง นะครับผม นั่นแหละครับคือความดังมันไม่ได้บ่งบอกว่า ทำการเมืองแล้วจะประสบความสำเร็จ นะ ถ้าอย่างนั้นหลายต่อหลายคนก็ต้องประสบความสำเร็จในด้านการเมืองแล้วที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคุณอี้แทนคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณลีน่าจัง ไม่ว่าจะเป็นคุณสันทนะ หรืออีกหลายต่อหลายคนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ในการทำงานการเมืองนะครับ นั่นแหละครับก็มาดูกันซิว่า ไอการลงมติ ครั้งนี้ ผลกับการตรวจสอบแล้ว มันจะออกมาเป็นยังไงผมก็ยังเชียร์หมออ๋องอยู่นะ อย่างน้อยก็เป็นคนพิษณุโลก อย่างน้อยก็ทำให้พิษณุโลกมีรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรกของจังหวัด เรามีรัฐมนตรีหลายคนแล้ว ตอนนี้เราก็มีรองประธานสภาด้วยเราอยากให้มีประธานสภาผู้แทนราษฎรสักคนหนึ่ง เราอยากให้คนพิษณุโลกเป็นนายกรัฐมนตรีสักคนหนึ่งไม่ใช่เราผมนะครับผมโอเคครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ สำหรับเพื่อนๆก็ยังให้กำลังใจผมอยู่บางคนก็โอนเงินมาให้เพื่อที่จะสู้คดีที่สวสมชายแสวงการได้แจ้งความจับผมที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับผม ก็ไม่ต้องห่วงนะครับจิตใจผมปกติเพราะคดีนี้มันเป็นคดีจิบจิบมันได้ไม่ใช่คดีใหญ่โตมโหฬารอะไร ก็สู้กันไป แพ้ก็โดน ลงโทษชนะ ก็ดีใจก็เท่านั้นเองผมก็จะไม่หยุดทำหน้าที่การเป็นยูทูบเบอร์ของผม และผมไม่กลัวหน้าอินหน้าผมหน้าไหนทั้งสิ้นจะเป็นสวจะเป็นสสจะเป็นพ่อสวจะเป็นพ่อสสไม่กลัวนะครับผมคิดว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้อง ผมมีอุดมการณ์ ในการเป็นสื่อสารมวลชน นะครับผม มาซื้อหนังสือผมครับผมเขียนไว้ธรรมะสไตล์กิจตอนนี้ก็มีคนสั่งจองกันมาพอสมควรแล้วก็อยากให้สั่งจองกันมากๆจะเปิดตัวเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ครับเป็นปกพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่38ของผม ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือ คาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือขายดีและเป็นหนังสือที่ควรคู่ที่จะมีติดรถไว้ติด ห้องพักไว้ติดบ้านไว้หรือจะซื้อ ไปเป็นของขวัญ ให้กับคนที่เรารักก็ได้ครับเพราะเล่มนี้มันมีประโยชน์มันรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์เทพพระเจ้าทั้งหลายไว้ในนี้ครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน รายได้จากการขายหนังสือทั้งธรรมะสไตล์กิจแล้วก็คาถาตำราพลิกชีวิตก็เข้ากองทุนอิสรผลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับ ดูแล กันมาร่วม10 ปีแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน มีอะไรก็กิ้งกังพูดคุยกันมาปรึกษาหารือ ขอความแนะนำหรือจะร้องเรียนอะไรผมยินดีรับใช้ทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณและขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน